สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะครับ พามารับชมต่องวดนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม 864 นะครับ มา 46 นะครับท่านผู้ชมครับ ชุด 3 ตัวนะครับ พระอาจารย์ให้ 864 นะครับ มา 46 เด้อท่านผู้ชมนะครับผม เอาพามารับชมนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับผม เจ้าแดงครับ เจ้าแดง โอ้ นี่ครับ แดง แดง เจ้าแดง เจ้าแดงนะครับ เดี๋ยวพาไปหาเจ้าดำ <laughs> ท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ซื้อว่าแดงดอกพี่น้องนะครับ เอาจังเข้าไปหาพระอาจารย์นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนะครับ บ่าวเฒ่าเห็นบ่ได้ดอกพี่น้อง เป็นคนเห็นหมาบ่ได้นะครับ เป็นคนมักอยู่พี่น้องครับผม นี่ เจ้าแดง แดงเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปหาพระอาจารย์นำกันท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมด้วยกัน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ 864 มา 46 นะครับผม กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ค่ะ กราบนมัสการด้วยค่ะ
ครับ นี่งวดที่ผ่านมานะครับ ในสูตรก็นี่เลย 6446 ให้ 3 ตัว 864 นี่ครับ 864 4664 นะครับ
วันพระ
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์ใหญ่บอกว่า ถ้าชอบก็ซื้อเอานะ 14 กับ 74
14 กับ 74
เออ แต่ก็เลยไม่กล้าไลน์ไปบอกบ่าวเฒ่า
ครับ
เพราะมันอยู่ในตำรามันก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว 14 กับ 74 เนี่ย
อ่าฮะ
แต่ชุดนี้พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าชอบก็ตัดเอานะ 64 เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
นี่ครับท่านผู้ชม ติดแต่ 4 อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ ติด 4
74 54 14 เลขธูปเพชรเงินล้าน 547 ทั้ง 45 ทั้ง 47
ใช่
ไม่มี 46 46 อยู่ตรงนี้
46 อยู่ตรงนี้เลย แต่เราไม่ได้จับคู่ให้
จับครับอาจารย์ จับสามตัว
ใช่ จับแค่สามตัว
ครับท่านผู้ชม
งวดนี้เตรียมไว้ให้
เอางวดเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ใหม่
นะ
เขียนใส่นี่เลยพระอาจารย์ ท่านผู้ชม อึ๊บ ครับผม
บ่าวเฒ่าหมานไหม
ไม่ได้ ถ้ามาเบิ้ลไม่นั่นเลยพระอาจารย์ งวด
ถ้ามาเบิ้ลเสร็จเลยเนาะ
เสร็จเลย งวดนี้ไม่ได้โชคเลย
ไม่ได้โชคกันเลย
ครับ 11 พฤศจิกานะครับผม ในสูตรก็จะมี1มี4มี1มี8มี5มี2มี9 5 1 4 4 8 2 5 2 9 1 4 1ครับ2ตัวครับอาจารย์14 15 48 49เลยครับผม
ใช่อันนี้
โอ้
หรือว่าจะเขียน49เราไม่เขียนผิด
เขียนเป็น94
ใช่ใช่
ที่จริงก็คือเป็น 49ครับตัวเน้นตัวไหนพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงนี่ เนี่ยสองตัวนี้แหละ
14วงเลยพระอาจารย์แม่เอาสีแดงอันนี้ให้หน่อย
อืม
ครับผม โอ้ เน้น514 141โอ้ชอบ41นะครับอาจารย์
ใช่
14กับ 15 3ตัวมี514
ใช่ใช่
482 529นะครับแล้วก็141ไม่ได้ตัดเนี่ยครับอาจารย์8229ไม่แน่นะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วเนี่ย
เอา
ตัดเอง
ให้ FC ตัดเองเหมือนทุกงวดนั่นแหละเหมือนทุกงวด
ตัดเอง เหมือน64นี่นะ
อือฮึ
ครับผม
ให้ตัดเอาเอง
อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม64เนี่ย82กับ29อย่าลืมตัดเอาเด้อ นะครับแต่พระอาจารย์คือให้แค่4ชุดนะครับ เป็นบนล่างนะพระอาจารย์
ใช่ใช่บนล่าง
เป็นบนล่าง บนล่าง
<laughs>
งวดที่แล้วไม่ได้ให้มีตัววิ่งนะพระอาจารย์
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ตามนี้เลยท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนนี้ให้พระอาจารย์ เขียนแล้วพระอาจารย์พอ
ใช่
ครับผม นะครับ นี่ของงวดที่แล้ว
นี่ของงวดที่แล้ว
นี่ครับงวดที่แล้ว864นะครับงวดที่แล้วนี้ตัดแค่ไปตัด86ไม่ตัด64พระอาจารย์
ใช่
30ก็ตัด14ก็ตัด
ที่ว่าทำไมถึงไม่ตัด64
ครับ
เพราะว่ามันออกไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันออกไปแล้วก็เลยไม่ตัด
ครับ งวดนี้ ฝันไหมพระอาจารย์งวดที่แล้ว
ก่อนวันที่หวยจะออก
ครับ
ว่าจะโทรไปถามบ่าวเฒ่า
ครับ
ฝันว่าบ่าวเฒ่าน่ะซื้อควายมาให้
ครับ
แต่ควายมันจะออกเป็นแบบเผือกๆอาจารย์วะผมซื้อควายมาให้
ครับ ครับ
ตัวหนึ่งช่วยผมเลี้ยงหน่อยผมเลี้ยงไม่ไหว
ครับ
เอ้า ทำไมบ่าวเฒ่าซื้อควายมาให้เลี้ยงก็เลยว่าอย่างงี้ก็เริ่มตื่นมาก็เลยตี
ครับผม
4ก็เลยตื่นมานั่งคิดจะโทรไปถามบ่าวเฒ่าดีไหมเนาะ
ครับ
ว่า
อืม
บ่าวเฒ่ามีอะไรวะที่ซื้อควายมาให้เลี้ยงวะ
อืม
บ่าวเฒ่าจะไปไม่ไหวแล้วนี่ก็เลยว่าในนั่งคิดเหนือนะ
อืมครับ
ก็เลย ไม่โทรดีกว่า
งวดที่แล้วนี่ผมฝัน FC ก็มีถามอายุผมอยู่นะผมอายุ45เข้า46เดือนนี่แหละ
แล้วไม่ใช่ว่าบ่าวเฒ่าเอาขึ้นรถมานะบ่าวเฒ่าจูงมาเลยนะจูงมาให้ตรงเนี้ย
อืม อืม ครับ
ว่าเอ้าบ่าวเฒ่า บอกผมเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นลูกควายนะ
ครับผม
เรียกว่าเอ๊ะบ่าวเฒ่าทำไมซื้อควายมาให้เลี้ยงวะ
อืม อืม แต่งวดนี้ยังไม่ฝันนะพระอาจารย์นะ
ไม่ฝันยังไม่ฝันยังไม่
สูตรคำนวณนี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมา864
ก็เคยบอกทุกงวดแหละบอกว่าให้ FC น่ะให้จับเอา
ครับ ครับ
ถ้าจับเอาในตำรา
อืม
บางทีคู่เพชรเงินล้านก็บางทีก็แม่นบางทีก็ไม่แม่น
ครับ
ให้จับเอาในตำราใครชอบคู่ไหน
แต่เลข อืม
ใครชอบคู่ไหนให้จับเอาเอง
ครับผม
อย่างงวดนี่จะถึงนี่ถ้าชอบ 18 10 15 89หรือ92หรือ25ก็จะให้ FC จับเอา
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับใครชอบในสูตรนี้ก็คือตามนี้ นะครับสูตรพระอาจารย์ใครชอบ82 29หรือ59ตัดเอานะครับ พระอาจารย์ตัดแค่นี้
ใช่ สารตัดเอาแค่นี้
14 15 48 49
ใช่
4นี่ก็มางวดที่แล้วแต่48นี่ก็มายากนะพระอาจารย์
ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้ามาเป็น47งวดที่แล้วก็มา46
ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าใครไม่ชอบก็ตัดทิ้ง
อืม
ตัดทิ้งกันให้หาเอาในนี้
ครับผม อืม
อาจจะมางวดนี้อาจจะตัวนี้จะดังก็ได้
เอา อืม
คู่นี้
อาจารย์เน้น14กับ 15นะครับแต่งวดนี้เขาดังมาเด่นศูนย์มาในสูตรพระอาจารย์สูตรนี้ไม่มีศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ ใช่
ของพระอาจารย์ไม่ได้เด่นศูนย์ไม่มีศูนย์
ไม่มีศูนย์
ไม่มีศูนย์ท่านผู้ชม นะครับ
ให้ FC จับเอาเอง
529นี่ก็สวยเนี่ย งวดที่แล้วนี่มาชุดนี้864มา64อาจจะมา1441ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เอาครับ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่านะครับงวดที่แล้วนี่โอ้ นะครับ6446เลยละ
พลาดเยอะพลาดเยอะงวดที่แล้วพลาดเยอะยอมรับเลย
คือตัวเลขได้นะ ถือว่าเข้านะครับนี่ผมว่าเนี่ย ถ้าตัดเนี่ย864เนี่ย ตัด6446เนี่ย
<laughs> ก็ยังบอกอ่ะ
ท่านผู้ชม
ก็บอกว่ามันออกแล้วก็เลยไม่จับให้ก็ยังบอก
ครับ
หรือว่า FC จะชอบคู่นี้ก็ได้นี่
ครับ59ใช่ไหมนะครับชอบ 28 29นี่ก็ตัดเอา
ใช่ใช่ มาเอา
เพราะว่าอาจารย์เนี่ย4 482เนี่ยไม่ได้ตัด529ไม่ได้ตัดตัดแค่14 15แล้วก็48 49 แต่ตรงนี้พระอาจารย์ไม่ตัดให้
ตัดเอาแค่นี้ หรือว่าจะ FC จะชอบ42ก็ได้
ครับผม
ตัดให้โยมจับเอาจัดเอาเอง
ฝันตั้งแต่งวดที่แล้วว่าผมเอาควายเผือกมาให้
ใช่
อืม
เอ๊ะมันอะไรแปลกๆเนาะ
ครับ นี่ของงวดที่แล้วท่านผู้ชม เอาเป็นไร อันนี้งวดนี้ นะครับ เน้น14 15นะครับกลับตัวไว้ด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับตัวไว้ด้วยพระอาจารย์นะครับผม ครับให้ต่องวดแล้วนะครับ สูตรก็จะมีตามนี้จะไม่มา11นะพระอาจารย์
ก็ไม่รู้แล้วแต่ใครจะชอบอีก 11 ก็
จะมา 11 เนี่ย 11 141เนี่ย
11ก็ออกมาแล้ว 11ก็ออกมาแล้ว
ครับผม
ฮะ11ก็ออกมาแล้ว แล้วแต่ชอบถ้าใครชอบ 11
แล้วแต่ชอบ ครับ
11ก็ออกมาแล้ว
ครับ
812เขาก็ออกมาแล้ว
พระอาจารย์ย้ำให้หน่อยชอบตัวไหนในเนี้ย
ถ้าในใจจริงๆชอบนี่เลยเนี่ยคู่นี้
14
141กับ 14
141กับ 14ท่านผู้ชม
ชอบคู่นี้
ชอบคู่นี้ หาลอตเตอรี่ไว้เลย
หาลอตเตอรี่ไว้เลย
หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอครับผม ครับตามนี้นะครับเนาะเน้น14 15 48 49ตัวร่องครับ3ตัว514 141 141ตัวเน้น นะครับ482 529เป็นตัวรองนะครับผมตัดเอาเด้อ8229กราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
จ้ะสาธุเจริญพร
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs>
สาธุค่ะ